สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูนัทรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักพระเจ้าอู่ทองค่ะ แต่เอ๊ะพระเจ้าอู่ทองนั้นเป็นใครนะเด็กๆ พอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องพระเจ้าอู่ทอง หรือไปรู้จักพระเจ้าอู่ทองนั้น เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทุกคนได้รู้จักพระเจ้าอู่ทองแล้ว เด็กๆจะต้องสามารถบอกพระนามของพระองค์ แล้วก็พระราชกรณียกิจโดยย่อของพระองค์ได้อย่างถูกต้องนะคะเด็กๆ เด็กๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นเป็นใคร เรามาทำความรู้จักพระเจ้าอู่ทองไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ Let's go พระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะเสด็จมาสร้างกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าพระองค์นั้นมีเชื้อสายมาจากราชวงศ์ใดและมีถิ่นฐานกำเนิดอยู่ที่เมืองใด แต่มีข้อสันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากทางเหนือตอนบนของแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่จะอพยพมาสร้างกรุงศรีอยุธยา ส่วนบางความคิดเห็นก็ว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นอยู่ที่เมืองอโยธยานี่แหละ และทรงอพยพไพร่พลหนีโรคระบาดข้ามฝั่งแม่น้ำมาสร้างกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ก็ยังมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างออกไปว่าพระเจ้าอู่ทองซึ่งเป็นฝ่ายระโวอภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งสุพรรณภูมิเพื่อจุดมุ่งหมายทางการเมืองที่จะสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร ต่อมาเมื่อเมืองอู่ทองนั้นเกิดโรคระบาดเกิดภัยธรรมชาติมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากพระเจ้าอู่ทองจึงอพยพผู้คนไปยังทำเลที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบริเวณที่เป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ในปัจจุบัน ทรงสร้างเมืองใหม่ที่บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระราม บึงพระรามเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่ตอนกลางของเกาะกรุงศรีอยุธยาเชื่อว่าคือหนองสโหนอันเป็นตำบลที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ เมื่อพระเจ้าอู่ทองได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในปีพุทธศักราช 1893 แล้วทรงพระราชทานนามพระนครว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา พระเจ้าอู่ทองเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทองทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระราชกรณียกิจที่สำคัญ พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นผู้โปรดให้สร้างกรุงศรีอยุธยาและสถาปนาเป็นราชธานี การที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ได้รวมดินแดนของเมืองสำคัญสำคัญที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงคือลพบุรีและสุพรรณบุรีจึงเป็นการรวมดินแดนให้มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นจนสามารถตั้งมั่นเป็นราชอาณาจักรได้จนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้พระเจ้าอู่ทองยังได้ทรงวางรากฐานทางการเมืองการปกครองโดยได้นำรูปแบบการปกครองแบบจตุสดมมาใช้ในการบริหารบ้านเมืองซึ่งจะเป็นการปกครองแบ่งออกเป็น4ฝ่ายคือเวียงวังคลังนาและแบ่งการปกครองหัวเมืองต่างๆเป็นเมืองลูกหลวงหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกและหัวเมืองประเทศราชทำให้การปกครองของกรุงศรีอยุธยานั้นมีระบบและมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าการปกครองแบบจตุสดมนั้นเป็นอย่างไร การปกครองแบบจตุสดมนั้นนะคะเป็นการปกครองแบบมีพระมหากษัตริย์ที่รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะตามรูปแบบขอมซึ่งแบ่งออกเป็น4ฝ่าย 1ก็คือกรมเวียงกรมเวียงนั้นนะคะมีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลทุกสุขของประชาชนปราบโจรผู้ร้ายลงโทษผู้กระทำผิดดูแลเมืองสถานที่สำคัญและรักษาความสงบค่ะกรมวังมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการพิจารณาคดีความต่างๆจัดระเบียบเกี่ยวกับราชสำนักและ ราชพิธีต่างๆรวมไปถึงการดูแลศาลหลวงค่ะ กรมคลังกรมคลังนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบหารายได้และรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินดูแลด้านการค้าควบคุมรายรับรายจ่ายรวมไปถึงการติดต่อค้าขายกับต่างชาติค่ะและกรมนานั้นมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการทำมาหากินของประชาชนเช่นควบคุมการทำนาทำไร่ทำสวนมีหน้าที่ออกกรรมสิทธิ์ถือครองที่ดินและเก็บภาษีค่านาเราเรียกว่าหางข้าวค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังดูแลเรื่องสัตว์พาหนะและก็ของป่าอีกด้วยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ความรู้ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ หวังว่าเด็กๆทุกคนนั้นจะรู้จักพระเจ้าอู่ทองกันแล้วใช่หรือไม่คะ ไหนเด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่า พระเจ้าอู่ทองนั้นคือใคร ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมเอ่ย พระเจ้าอู่ทองนั้นก็คือ ผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยานั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมท้ายบทเรียน เรามาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ พระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนั้นนะคะ เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยาค่ะ เมื่อพระองค์นั้นนะคะได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทองแล้ว พระองค์ก็ทรงใช้ชื่อว่าสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทร บรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัว หรือเราจะเรียกกันว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะเด็กๆ พระเจ้าอู่ทองนั้นนะคะ พระองค์ทรงสร้างเมืองอยุธยาที่หนองสโหนเมื่อวันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 1893 ค่ะ พระองค์นั้นมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือ สร้างกรุงศรีอยุธยาและสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ นอกจากนั้นแล้วพระองค์ยังทรงวางรากฐานทางการเมืองการปกครอง โดยนำรูปแบบการปกครองแบบจัตุสดมมาใช้ในการบริหารบ้านเมือง การปกครองแบบจัตุสดมนั้นแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายคือ วัง เวียง คลัง และนาค่ะ นอกจากการปกครองแบบจัตุสดมแล้วนะคะ ยังมีการแบ่งการปกครองแบบหัวเมืองต่างๆอีกด้วยค่ะเด็กๆ โดยแบ่งเป็นเมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราชค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การปกครองกรุงศรีอยุธยานั้นมีระบบและมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆนับได้ว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงมีบทบาทในการก่อตั้งอาณาจักร การขยายพระราชอาณาเขต และการวางระเบียบการปกครองของอาณาจักรอยุธยาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเด็กๆ ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราควรน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบรรพบุรุษไทย ด้วยการช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมืองของเราให้สงบสุข รักและห่วงแหนในผืนแผ่นดินไทย สมกับที่บรรพบุรุษไทยของเรานั้นได้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ดังนั้นเด็กๆทุกคนเราจะต้องรักและห่วงแหนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมอบหมายให้เด็กๆนั้นนะคะ ไปทำแบบวัดความรู้เพื่อประเมินตนเองว่าตนเองนั้นมีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยการกดลิงก์ที่คุณครูได้ส่งมาให้นะคะ เมื่อเด็กๆนั้นทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนั้นแคปหน้าจอและส่งกลับมาให้คุณครูในห้องเรียนคลาสรูมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ See you again next time. บ๊ายบายค่ะ